สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องพุทธศาสตร์อินดี้โดยเด็กวัดศักดิ์นะครับ ด้วยความอินดี้บวกวิชาการร่วมสมัยของเรานะจึงต้องมีการเพิ่มเนื้อหาเพิ่มเติมจากใบไม้หนึ่งกำที่ท่านสอนเอาไว้นะครับ กับสโลแกนพุทธศาสตร์คือหลักความรู้เกี่ยวกับความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่รอบๆตัวคุณนะเพียงแค่คุณอาจไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ซึ่งช่วงแรกของเนื้อหานะจะเป็นอารัมภบทกับอ้างอิงหลักนะครับจากพระพุทธศาสนาเท่านั้น ส่วนอ้างอิงอื่นนะจะขอให้ข้อมูลไว้ใต้คลิปสำหรับท่านที่ต้องการข้ามไปยังเนื้อหาของคลิปนะให้กดไปที่เวลาหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีเลยนะครับเนื่องด้วยตัวผมเองได้ผ่านการศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนาผ่านเครื่องมือสื่อสารต่างๆในปัจจุบัน ด้วยวิธีการแบบวิชาการ คือศึกษารวบรวมข้อมูล ตั้งสมมติฐานข้อมูล พิสูจน์ทดลอง แล้ววิเคราะห์สรุปผล มาได้ในระดับหนึ่ง ก็ได้รับรู้ว่าหลายๆช่องทางยังคงใช้ความเชื่อส่วนตัวในการศึกษา และตัดข้อมูลส่วนที่ไม่เชื่อทิ้ง โดยไม่ได้พิสูจน์ทดลองทำให้เกิดข้อผิดพลาดของข้อมูลไปอย่างมากมาย จึงได้เกิดแนวคิดในการทำช่อง เพื่อเผยแพร่ข้อมูล ไม่ให้เกิดความเข้าใจที่ผิดๆต่อพระพุทธศาสนานะโดยมุ่งเน้นเนื้อหาเชิงวิชาการร่วมสมัย อ้างอิงเทียบเคียงกับศาสตร์ที่นิยมในปัจจุบัน ด้วยภาษาร่วมสมัยต่อไปนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตภูวินยูหิติ พุทธศาสตร์พื้นฐาน สี่ ประการ หรือปรมัตถ์สี่นะคือคำอธิบายขั้นเริ่มต้นเกี่ยวกับเนื้อหาเชิงวิชาการของพุทธศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาประจำคลิปของคลิปนี้นะฮะ โดยจะนำเสนอในเชิงหลักการก่อนนะฮะจากนั้นจะชวนให้มาพิสูจน์ทดลองและทำความเข้าใจวิเคราะห์สรุปผลด้วยตัวของท่านเองนะต่อไป ว่าจริงเท็จอย่างไรนะสมคำชื่นชมที่คนโบราณนะท่านได้กล่าวไว้หรือไม่นะครับคำว่าปรมัตถ์หรือบรมนะครับ เป็นคำศัพท์นะครับที่หมายถึงนะฮะการเริ่มต้นนะหรือจุดเริ่มต้นนะครับ มีลักษณะสำคัญสองประการคือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็มีหนึ่งเดียวนะครับ ซึ่งใช้กับคำว่าปรมัตถ์นะครับ อย่างเช่น ปรมาณูนะครับปรมัตถ์นะคืออนูขั้นเริ่มต้นนะครับ ซึ่งก็คือแสงนะครับ เป็นอะตอมขั้นเริ่มต้นนะครับ อย่างคำว่าบรมศาสดานะครับ ก็ใช้คำว่า บรมหรือปรมัตถ์นี่เหมือนกันนะครับ คือมี เป็นผู้ริเริ่มนะครับ แล้วก็ มีหนึ่งเดียวนะครับ นี่คือคำว่าบรมนะครับ ปรมัตถ์สี่นะครับ เป็นสภาวะเดียวกันนะครับ ที่ มี สามารถแยกหลักความรู้ออกเป็นสี่อย่างได้นะครับ ในสภาวะ ของความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่นะฮะ ซึ่งใช้ชื่อย่อว่าจิเจรุนินะครับ ซึ่งหมายถึงจิตเจตสิกรูปและนิพพานนะครับ ตามที่ท่านได้สืบคำสอนมานั้นนะ ได้ให้ข้อมูลว่าพระพุทธเจ้านะท่านได้กล่าวว่าท่านรู้และเข้าถึงสภาวะหนึ่ง ชื่อว่านิพพานนะ ทำให้ท่านได้นำมาเผยแพร่ประกาศศาสนานะ ซึ่งจากความเดิมที่ผู้คนได้มีการศึกษาและเผยแพร่กันนั้นนะ พบเจอเพียงสามสภาวะนะ คือจิตเจตสิกและรูปนะ ทำให้ในเชิงสสารต่างๆนะ ได้ค้นพบ สสารนะ รวมเป็นสี่สภาวะนะ คือจิต เจตสิกรูปและนิพพานนะครับ ในที่นี้นะครับ นิพพานนะหมายถึง การพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงนะ ซึ่งเป็นประเด็นศึกษาที่มีอยู่แล้วร่วมสมัยนะมีผู้คนมากมายนะศึกษาแล้วก็เผยแพร่คำศัพท์คำนี้อยู่นะฮะ เพียงแต่ว่าผลการศึกษาอื่นๆนะฮะ จากที่พระพุทธเจ้านะฮะท่านได้ศึกษาแล้วนะฮะก็ ไม่เกิดผลตามความหมายได้อย่างแท้จริงนะคือยังไม่เกิด การพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงนะครับ หลายๆคำสอนนะฮะยังคงนำพาให้กลับมาเจอ ความทุกข์ได้อีกนะฮะดังนั้นแล้วนะครับ ท่านจึง เป็นผู้ค้นพบและ ประกาศศาสนานะครับ เกี่ยวกับคำว่านิพพานนะได้สมบูรณ์เป็นท่านแรกนะครับ โดยสภาวะนิพพานนี้นะครับ ก็ยังคงมุ่งเน้นว่าไม่ใช่การ ดับสูญไปเลยนะครับ โดยการดับสูญนั้นนะไม่ถือว่าเป็นสภาวะนะครับ เพราะเป็นการกลายเป็นไม่มีสสารใดเหลืออยู่เลยนะครับ ซึ่งทำให้ ไม่เกิดความสุขนั่นเองนะครับ ซึ่งนิพพานก็คือสภาวะที่พ้นทุกข์และมีความสุขนั่นเองครับ สุข ด้วยความสงบนะ อย่างนิรันดร์นะเป็นอมตะธรรมนะครับ จิตปรมัตถ์นะครับ ในเรื่องของจิตปรมัตถ์นะขอนำเสนอในเชิงภพภูมินะครับ ซึ่งในเชิงลักษณะและคุณสมบัตินี้นะครับ เป็นเนื้อหาที่ยิบย่อยมากนะครับ ซึ่งพิสูจน์และทดลองได้ยุ่งยากนะครับทีนี้ในจิตในเชิงภพภูมินะก็คือสิ่งที่สัตว์โลกทั้งหลายนะฮะในการใช้ในการรับรู้หรือสัมผัสสิ่งต่างๆนะครับ ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ใช้ในการรับรู้นะฮะ สัตว์โลกในแต่ละกลุ่มก็จะมีลักษณะ และคุณสมบัติของดวงจิตที่แตกต่างกันไปนะฮะและเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆนะมามาอย่างยาวนานนะฮะแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะฮะก็คือกามภพนะฮะ รูปภพและอรูปภพนะฮะ กามภพก็คือ จิตของสัตว์โลกนะที่อยู่ ในส่วนของใจกลางของ จักรวาลนะครับ มีลักษณะของการเสพกามารมณ์นะฮะก็คือเสพสัมผัส ผ่านประสาทสัมผัสที่ตัวเองมีอยู่นะครับซึ่งแต่ละ แต่ละภพภูมินะครับก็ยังมี จำนวนของประสาทสัมผัสนะฮะที่ ไม่เท่ากันนะครับแตกต่างกันไปนะฮะ รูปภพนะครับ เป็นที่อยู่ของสัตว์โลกที่เสพอารมณ์ของรูปฌานนะฮะ คือมีสมาธิของอารมณ์ต่างๆอยู่ในดวงจิต ในรูปกายของตนเองนะมีรูปทิพย์เฉพาะตนนะฮะ อรูปภพนะฮะ เป็นที่อยู่ของสัตว์โลกที่เสพอรูปฌานนะฮะ ทำให้ดวงจิตแผ่ออกไปรอบๆนะฮะไม่มีรูปร่างเฉพาะตนนะคือเป็นสสารที่คล้ายๆกันไปหมดนะครับ จึงเรียกว่าอรูปนั่นเองนะครับ เจตสิกปรมัตถ์นะครับ เจตสิกปรมัตถ์นะครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือประกอบขึ้นกับจิตนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้ในการรับรู้นะของสัตว์โลกนะครับ เช่นความจำหรือสัญญานะความรู้สึกหรือเวทนานะความมุ่งหมายหรือเจตนาเป็นต้นนะ เป็นสิ่งที่เกิดร่วมเกิดขึ้นติดแปะไปกับจิตนะฮะทำให้เกิดกระบวนการ ซับซ้อนในการสื่อสารสิ่งรอบตัว สะสมเป็นระบบอัตโนมัติบ้างนะฮะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเกิดความผิดพลาดของระบบเหล่านี้ได้นะฮะตามแต่เหตุปัจจัยจนสามารถแสดงออกต่อ การรับรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะฮะอย่างไรก็ตามนะ สิ่งเหล่านี้นะครับเจตสิกเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะฮะ อาจจะส่งผลให้สร้างความสุขก็ได้สร้างความทุกข์ก็ได้ตามแต่เหตุปัจจัยซึ่งไม่สามารถทำให้เกิดการหนีพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริงนะเจตสิกเนี่ยจึงเป็นจุดชี้วัดนะฮะ ระหว่าง สสารนะของจิตกับนิพพานนะครับ ถ้ามีเจตสิกนะครับก็คือ เป็นจิตนะครับถ้าไม่มีเจตสิกนะครับก็คือเป็นนิพพาน รูปปรมัตถ์นะครับ รูปปรมัตถ์นะเป็นสิ่งที่ มีความหยาบ กว่า จิตและเจตสิกนะครับซึ่งก็คือวัตถุสิ่งของนี่เองนะ และต้องมีสิ่งทรงไว้สี่อย่างหลักๆนะคือดินหรือ การกินพื้นที่นะครับน้ำ คือการดึงดูดเข้าหาตรงกลางนะฮะ ลมคือการแผ่ออกจากตรงกลางนะฮะ ซึ่งเกิดความดัน แรงตึงผิวอะไรอย่างเงี้ยครับ และไฟคือระดับพลังงานนะครับ เรียกว่าธาตุสี่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงไว้นะหมายถึงทรงไว้ ให้เกิดเป็นรูปเฉพาะนั้นๆนะครับ มีความเฉพาะตัวนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่ รูปขั้นเริ่มต้นนะซึ่ง คำศัพท์ก็คือปรมาณูนะฮะ ภาษาที่รู้จักกันโดยทั่วไปก็คือแสงนะครับ ในภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือคลื่นแสงโฟตอนนะครับเป็นอนุภาคที่ กระจายออกมาจาก ดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าอนูหรืออะตอมนะประมาณ สามสิบหก เท่านะครับ ในเชิงพุทธศาสตร์นะให้ความสำคัญกับปรมาณูนะมากมากกว่าอนูหรืออะตอมนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่ริเริ่มให้เกิดรูปนะเป็นวิวัฒนาการมาเป็นอะตอมต่อนะครับ ซึ่งจากอะตอมนะก็วิวัฒนาการมาเป็นวัตถุขนาดใหญ่นะฮะหรือแม้แต่ดวงดาวระบบดวงดาวต่างๆนะครับและที่นี้นะก็ล้วนวิวัฒนาการมาจากปรมาณูนะฮะ ในที่นี้คำว่ารูปทิพย์นะครับไม่ได้อยู่ในคำนิยามของรูปปรมัตถ์นี้นะครับ แค่มีความคล้ายคลึงกันนะโดยมี ความละเอียดขององค์ประกอบมากกว่าแสงนะซึ่งแสงกระทบหรือสะท้อนอารมณ์ไม่ได้นะแสงจึงเป็นจุดแยกเชิงสสารของรูปและจิตนะครับ โดยปรมัตถ์ทั้งสี่นี้นะครับก็คงอยู่ในจักรวาลและความเป็นจริงต่างๆอยู่โดยทั่วไปนะครับ เพียงแต่ละ เราจะเข้าใจหรือแยกแยะออกหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ สำหรับการทดลองของเราวันนี้นะครับทำได้ง่ายๆทุกที่ทุกเวลาอย่างแท้จริงนะครับ เพื่อทำความเข้าใจตามเนื้อหาของคลิปนะครับ เพราะจิตเจตสิกรูปและนิพพานนะครับอยู่กับเราในทุกที่บนความจริงที่เราสัมผัสได้นะครับ และเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆครับ แค่เราอาจจะไม่เคยได้ฟังและทำความเข้าใจได้มาก่อนนะครับ โดยหวังว่าทุกท่านนะจะสามารถหยิบวัตถุชิ้นหนึ่งรอบๆตัวขึ้นมา เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการทดลองของวันนี้นะฮะซึ่งจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ หรือแค่ใช้สายตาสัมผัสได้เท่านั้นก็พอนะ เมื่อคุณใช้สายตาสัมผัสนะครับ ก็จะทำให้การทดลองนี้นะ จบลงแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือการวิเคราะห์นะฮะข้อมูลแล้วก็สรุปผลนะครับ โดยนะฮะวัตถุเหล่านี้ก็คือรูปปรมัตถ์นะฮะ ซึ่งมีความหยาบกว่าแสงนะทำให้เกิดการ กระทบสะท้อนนะของแสงนะเป็นรูปรูปอารมณ์นะครับ หรือ ก็คือคลื่นแสงนะฮะคลื่นแสงสีต่างๆนะมายังตาของเรานะเมื่อเราใช้ สิ่งที่ใช้ในการรับรู้นะครับ มีเจตนานะครับ ที่จะมองไปยังวัตถุนั้นนะครับ ก็จะทำให้ อารมณ์ของวัตถุนะเข้าสู่สายตานะเกิดการกระทบกันนะฮะ ซึ่งเป็นจิตกับเจตสิกนะครับ ทำให้อนุภาคนะ ของ อารมณ์นะ ซึ่งก็คือสีต่างๆนะกระทบ เข้ากับดวงตานะก็จะเกิดการรับรู้ลักษณะ การเชื่อมต่อของอารมณ์เฉพาะต่างๆนะครับว่านี่คือสี แดงสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ จะส่งเป็น คลื่นจิตนะเฉพาะของสีนั้นนะไปส่งให้กับจิตที่อยู่ศูนย์กลางนะฮะเป็นระยะระยะก่อนตกไปสู่ภวังค์นะฮะ ซึ่งเป็นการรับรู้ทีละอนุภาคนะแล้วก็ส่งวิ่งมายังศูนย์กลางนะแล้วก็วิ่งกลับไปรับใหม่นะฮะด้วยความเร็วนะสิบล้านรอบต่อวินาทีนะครับ โดยนะฮะเซลล์ประสาทหรืออะตอมต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นเพียงแค่ สื่อกลางนะที่ สารสื่อประสาทเหล่านี้นะครับวิ่งผ่านไปนะครับ วิ่งไปวิ่งมารับรู้นะครับด้วยความเร็วสิบล้านต่อวินาทีนั่นเองนะครับ เมื่อเกิดการรับรู้อะไรนี้ก็จะทำให้เกิด การจดจำเรียนรู้แล้วก็ตอบรับสิ่งเหล่านี้นะครับ ว่าควรทำตัวยังไงอะไรยังไงนะครับ สิ่งเหล่านี้มีสีอะไรภาษาพูดคือคำว่าอะไรภาษาเขียนต่างๆ ขีดเขียนไปอย่างไรนะฮะ สุขเศร้าเหงารู้สึกชอบไม่ชอบหรือเฉยๆต่อวัตถุนั้นนะฮะ ต้องการไม่ต้องการนะฮะ ใช่ของเราหรือไม่ไม่ หรือว่าไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เรารังเกียจหรือเปล่าหรือเราชอบเนี่ย เป็นต้นนะครับ หลายๆท่านนะครับในขั้นตอนของการเข้าถึงนิพพานนี้นะอาจยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ทดลองได้ในวันนี้นะ แต่ก็สามารถที่จะพัฒนาได้นะซึ่งหากพิจารณานะ ให้เห็นตามความเป็นจริงนะ ของหลักความรู้ต่างๆรอบตัวนะให้เกิดความเข้าใจได้ตามก็อาจจะสำเร็จขั้น ความเห็นต่อนิพพานนะครับ มีดวงตาเห็นคำสอนในพระพุทธศาสนานะก้าวสู่พระอริยเจ้านะในขั้นโสดาบันมรรคในทันทีนะครับ ขจัดความลังเลสงสัยนะครับต่อพระพุทธศาสนาได้นิดนึงแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปก็ทำให้เกิดเป็นผลนะครับ ศึกษาคำสอนนะครับ ให้จนเข้าใจแจ่มแจ้งนะครับว่านิพพานคืออะไรนะครับโดยลักษณะที่ว่านะครับคือ เห็นนิพพานแต่ยังเอามาไม่ได้นะครับ และเหลืออีกสามขั้นตอนที่สำคัญคือนะครับขั้นลดกามนะครับ อีกขั้นคือ ขั้นละกามได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและขั้นที่สี่นะฮะบอกว่าตนเองเข้าถึงนิพพานได้แล้วนะครับ ซึ่งจะต้องผ่านการฝึกฝนนะฮะ การดำรงสตินะฮะ ในระหว่างการทำสมาธินะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนหลักๆนะฮะจาก มรรคแปดนะฮะ รวมเป็น มรรคแปด สี่ระดับขั้นนะฮะ ทำให้เกิดเป็นแนวทางทั้งหมด สามสิบสอง ขั้นตอนนะครับ เพื่อความกระจ่างใจในเชิง การทดลองเราวันนี้เราก็เพิ่มการทดลองขึ้นมาอีกนะครับซึ่งก็คือการทดลอง สภาวะของสสารต่างๆในจักรวาลนะครับจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ เพิ่มเติมจากเนื้อหานะครับที่เราได้สรุปไปโดยนะ สสารเนี่ยจะมีอยู่ สี่กลุ่มด้วยกันนะครับ แต่นะกลุ่มจิตและกลุ่มเจตสิกนะก็เป็นสสารนะที่ มีระดับใกล้เคียงกันนะครับ ทำให้แยกแยะออกจากกันได้ยากนะครับ โดยทางนี้นะครับ จักรวาลในเชิงความละเอียดของสสารนะ การทดลองของเราเนี้ย ใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ครับโหลแก้วนะหรือพลาสติกทรงกลมก็ได้นะครับใช้ขนาดเล็ก หรือใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าขนาดเล็กนะจะเห็นผลการทดลองที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ส่วนน้ำเปล่านะกับวัสดุลอยน้ำได้นะฮะ เนี่ยใช้สำหรับเติมลงไปในโหลนะเพื่อใช้ในการหมุนนะฮะ มีฝาปิดด้วยก็ดีนะครับส่วน เป็นส่วนของแบบจำลองนะครับ โดยใช้ น้ำเปล่ากับน้ำมันนะครับ แบบจำลองในวันนี้นะครับ ของสนามนะครับ ก็ หากท่านใดไม่สามารถหาดูได้นะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็นำมาให้ดูคร่าวๆนะแล้วก็สรุปข้อมูลลงไปให้ดูด้วยนะครับ เนื่องด้วยนะครับ เนื้อหาของคลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ทั้งหมดทั้งมวล ในความเป็นจริงนะครับ จึงมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ จึงขออนุญาตสรุปเนื้อหานะครับเนื่องด้วยใช้เวลามายาวนานพอสมควรนะครับ อาจจะทำให้น่าเบื่อเกินไปนะครับ ซึ่ง ขอเป็นสรุปเป็น ข้อความมาไว้นะให้อ่านและศึกษาเพิ่มเติมนะครับ และส่งท้ายด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจต่างๆนะครับไว้นะครับ และขอใช้ความอินดี้ในตัวเองนะครับ ขอจบ คลิปคลิปนี้นะ เพียงเท่านี้นะ ไม่ขออธิบายเพิ่มเติม ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้หลักการเชิงวิชาการแบบคร่าวๆนะของจิตเจตสิกรูปและนิพพาน ไปแล้วนะครับ ได้ดูคลิปกันแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฝากแสดงความคิดเห็น ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะครับ อย่าลืมไลค์แชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อเป็นธรรมทานกันนะครับ